สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดในเรื่องของการเพาะพัฒนาไก่อย่างไรให้ได้ไก่เก่ง นะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาก็ลองติดตามดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง เมื่อ เรานำไก่เข้ามาเพาะนำไก่เข้ามาพัฒนาแล้วจะสามารถทำให้ไก่ของเรานั้นเก่งขึ้น นะครับ อันดับแรกก็คือจะต้องมีสายพันธุ์ที่ดี สายพันธุ์ที่ดี ถามว่าสายพันธุ์ที่ดีนี้เราสามารถนำมาจากไหน นะครับ สายบ้านๆได้ไหม หรือว่าจำเป็นจะต้อง นำจากสายเงินล้านสายเงินแพงมาเพาะพัฒนาอย่างเดียวจริงๆแล้วในเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยมันมันไม่ได้สำคัญที่ว่าจะต้องตีเงินแพงอย่างเดียวนะครับสายบ้านๆของเราเนี่ย เพียงแต่ว่าให้ให้เป็นสายพันธุ์ที่สายเลือดที่นิ่งแล้วนะครับสามารถชนจริงได้ในสนาม ท่านสามารถนำเข้ามาเพาะพัฒนาได้นะครับเพาะพัฒนาไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอา อาสายเงินล้าน แต่นะครับแต่ถ้าท่าน มีงบประมาณนะครับมีงบประมาณ ท่านก็สามารถที่จะนำสาย เงินล้านเนี่ยเข้ามา เข้ามาได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะสายเงินล้านเนี่ยกว่าที่เขาจะ ออกมาตีเงินแพงๆได้เนี่ย มันผ่านกระบวนการเพาะผ่านกระบวนการพัฒนามา มาในระดับหนึ่งแล้วเขาถึงสามารถที่จะตีเงินแพงได้มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสามารถนำนำเข้ามาเพาะพัฒนาได้ ก็จะดีนะครับก็จะดี นะแต่ถามว่ามีเยอะไหมที่นำสายเงินล้านแล้วนำเข้ามาเพาะพัฒนาแล้วลูกออกมาไม่เก่งหรือแม้กระทั่งไอ้ตัวที่เราซื้อมาเนี่ย มันไม่เก่งก็มีเยอะนะครับก็มีเยอะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้อง ต้องคัดเลือกดีๆนะครับต้องคัดเลือกดีๆนะไม่ใช่ว่าคืออย่างที่บอกนะครับว่าไก่ทุกตัวที่ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เก่งทุกตัวในในคอกหนึ่ง นะในคอกหนึ่งไม่ได้เก่งทุกตัว เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น สายพันธุ์ก็เป็นเป็นส่วนที่สำคัญ นะครับ อันที่สองก็คืออันที่สองก็คือความรู้ ความรู้ในที่นี้ก็มามันจะมาควบคู่กับจินตนาการ นะ ความรู้กับจินตนาการคือการจินตนาการก็คือว่าการคาดคะเนการคาดเดาว่า เมื่อนำสายพันธุ์นี้ ลีลาเชิงชนแบบนี้ มาเข้ากับอีกลีลาหนึ่งเชิงชนอีกแบบหนึ่งลูกออกมามันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าไอ้ตัวความรู้กับจินตนาการตรงนี้มันมาจากไหน นะครับมันมาจากไหน มันมาจากประสบการณ์นะครับมาจากประสบการณ์ แล้วถามว่ามือใหม่อาจจะมองว่าอ้าว แล้วผมเป็นมือใหม่ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยจะหาความรู้พวกนี้ มาจากไหน ความรู้พวกนี้ ยุคนี้สมัยนี้นะครับโลกมัน โลกมันแคบนะครับเขานำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามาไว้ในโทรศัพท์มือถือเอามาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าท่านสามารถ search หาข้อมูลได้นะครับในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะนะครับการพัฒนาสายพันธุ์ว่าการนำสายพันธุ์แบบนี้กับแบบนี้นำมาพัฒนา หรือถ้าท่านดูแล้ว ท่านอ่านแล้วท่านศึกษาแล้วถ้าท่านยังไม่เข้าใจ ท่าน ก็คิดว่าเชื่อว่า อ่าเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาดูเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนหรือมีผู้เฒ่าผู้แก่หรือมีคนที่เขาเลี้ยงมีคนที่เขาเพาะพัฒนามาก่อนเราสามารถเข้าไป สอบถามนะครับสอบถาม ท่านก็คงไม่ใจร้ายที่จะ ไม่ ไม่บอกกับเรานะครับก็คิดว่าเชื่อว่า ท่านคิดว่าท่านน่าจะ ยินดีที่จะบอกนะครับยินดีที่จะบอกอันนี้ต้องต้องหาคนที่ ที่สนิทหน่อยนะครับที่สนิทหน่อย นะ มีอะไรนะครับมีสายพันธุ์มีความรู้กับจินตนาการแล้วนะครับอันนี้มันมันรวมกันนะครับความรู้กับจินตนาการเนี่ยท่านต้องจินตนาการให้ได้ นะถ้าท่านท่านขาดจินตนาการ ท่านก็จะ ไม่รู้ไม่รู้แนวทางเลยว่า ว่าลูกที่ออกมามันจะเป็นลักษณะแบบไหนเช่นอ่าเช่นสมมุติว่าท่านมี พ่อที่เป็นม้าล่อ อ่า สามารถที่จะนำมาเข้ากับแม่ที่เป็นหน้างอนได้ไหม หรือม้าล่อ จะนำมาเข้ากับเชิงถอดถอยตีได้ไหมหรือจะนำมาเข้ากับเดินเตะได้ไหมอันนี้ท่านต้องจินตนาการให้ได้ นะครับเพราะพัฒนาออกมานะแต่สิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องลงมือทำ นะได้หรือไม่ได้ลงมือทำ ตอนนั้นแหละท่านถึงจะรู้ นะครับท่านถึงจะรู้ อันต่อมานะครับนอกจาก นอกจากอะไรนะสายพันธุ์นอกจากความรู้จินตนาการแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กว่าข้ออื่นก็คือในเรื่องของงบประมาณ อ่างบประมาณ อ้าวมันเกี่ยวไหมงบประมาณเกี่ยวไหมเกี่ยวครับเกี่ยวข้องอย่างมากเลยเพราะ เพราะ การที่เราจะได้สายพันธุ์ที่ดีมานะถ้าท่านไม่มีท่านจะต้องทำอะไรครับท่านต้องซื้อใช่ไหมครับซื้ออาจจะเป็นสายบ้านๆก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าท่านมีเงินทุนที่ ที่สามารถหมุนเวียนได้คล่องสภาพคล่องท่านอาจจะไป นำสายเลือดเงินล้านเข้ามาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ท่าน นะครับ รวมไปถึงในการเลี้ยงในการเพาะพัฒนาเนี่ยกว่าจะลูกไก่กว่าจะโตกว่าจะนำมาออกมาซ้อมออกมาปั้มได้เนี่ย มันต้องต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับนอกจากค่าอาหารค่ายาและค่าจิปาถะอื่นๆนะครับเยอะแยะนะครับค่าอุปกรณ์ค่าอะไรโอ้ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับในการ ในการดำเนินการ ในในส่วนของตรงนี้ รวมไปถึงนะครับข้อต่อไปก็คือในเรื่องของสถานที่ นะ สถานที่ก็เป็นส่วนที่ สำคัญมาก นะ เพราะว่า คือหนึ่งแหละถ้าเกิดว่าบ้านของเราเนี่ย เราอยู่ในชุมชนที่ที่อยู่กับคนหมู่มาก แล้วไก่ของเราเวลาเวลาเราเลี้ยงเนี่ยหนึ่งก็คือส่งเสียงดังถ้าเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบอาจจะมี ปากเสียงกับเพื่อนบ้านได้นะครับเพื่อนบ้านได้ อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่สำคัญสองก็คือในเรื่องของกลิ่น เวลาเราเลี้ยงไก่พวกนี้มันก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรส่งส่งกลิ่นออกมาเพื่อนบ้านเขาอาจจะไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับท่านจะต้องมีสถานที่ในจุดหนึ่ง ยกเว้นว่าเพื่อนบ้านของท่านเขาก็เลี้ยงเหมือนกันเอออันนี้อันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้โอเค นะอันนี้ต้องก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่ สำคัญ นะครับสำคัญอีกจุดหนึ่ง นะ นอกเอในส่วนของสถานที่มันจะต้องมีการปล่อยให้เดินสถาน ที่กว้างๆนะครับเพราะไก่ที่ อ่าไก่ที่แข็งแรงเนี่ยเขาจะต้องได้เดินได้วิ่งนะครับได้ออกกำลังกาย นะไม่ใช่ว่าขังอยู่ในห้องแคบๆขัง อยู่ สถานที่แคบๆแบบนี้ไก่โอกาสที่จะแข็งแรงเนี่ย ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ปล่อย สถานที่กว้างๆดีกว่า นะครับ อันนี้ในโดยส่วนตัวของผมก็ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ท่านจะต้องได้ไก่เก่งแน่นอนนะครับท่านจะต้องได้ไก่เก่งแน่นอน นะอย่าลืมในเรื่องของสายพันธุ์นะครับกับจินตนาการถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ นะ สำคัญมากๆอันนี้ก็วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ